สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะมื้อนี้นะคะ เก็บบรรยากาศฝากคุณผู้ชม อยู่ที่ไร่ปอเทืองค่ะ คุณผู้ชม อุ้ยบหนามองขามเด้อค่ะ คุณผู้ชมสวย บบ่แพ้ท่านตะวันเนาะค่ะ สีเหลืองอลามเต็มทุ่งค่ะ คุณผู้ชม อ่ามื้อนี้จินตนากะได้มีโอกาสมากค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาได้มาลงแนวทางนะคะ มาถ่ายทำอยู่ที่สถานที่นะคะ เยื้องๆกับวัด ทางเข้าวัดถ้ำกองเพลค่ะ คุณผู้ชมเป็นหน้าของ อ่าเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นวานปอเทืองไว้มันงาม จินตนาก็เลยมาขออนุญาตเพิ่น นะคะ เพื่อถ่าย ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ เป็นบรรยากาศเนาะค่ะเนาะจะได้บ่เบื่อ มาถ่ายเอาบรรยากาศค่ะ คุณผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเจ้าของหน้าเพิ่นจะออกแล้วเพิ่นได้ปุระ อ่า อีกสักคลิปหนึ่งเนาะค่ะ คุณผู้ชม เป็นของพ่อของเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมเซียนหนองหานนะคะ เซียนหนองหานงวดนี้จะเป็นยังไงกะบอลูค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะก่อนที่จะกลับค่ะ คุณผู้ชม ว่าเจ้าของหน้าเพิ่นเดี๋ยวจินตนาจอดรถขวางทางเพิ่น ทางมันแคบทางลงมาค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศแล้วค่ะ เดี๋ยว อ่า ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งแนวทางก่อนเนาะค่ะเนาะ เซียนหนองหาน เซียนหนองหานของงวดที่แล้วจินตนาลืมถือลงมานำค่ะอยู่ในรถค่ะ คุณผู้ชมย่างไก่จักหน่อยเอาค่ะ คุณผู้ชมก็เบิ่งบรรยากาศก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงแนวทางคุณผู้ชมเบิ่งค่ะ เซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งโลดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชมเซียนหนองหานให้วิ่งหกกับห้าบนล่างค่ะ หกกับห้าบนล่างนะคะ แล้วก็ ตัววินค่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งสามค่ะ คุณผู้ชมเจ็ดศูนย์หนึ่งสามค่ะ เป็นตัววินกับหกและหาเนาะค่ะเนาะหกกับห้าจะมาไหม บนล่างค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ บนค่ะบนหกศูนย์ หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ คุณผู้ชมอันนี้คือบนนะคะ ส่วนล่างค่ะหกสามเจ็ดสามเจ็ดหกค่ะ คุณผู้ชมไปกราบน้ำค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ มาใหม่เลยสูตรนี้ค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นจัดให้เลยเนาะค่ะเนาะของเซียนหนองหานของงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งอีกตอนโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่า อันนี้บ่สะดวกยิบมากค่ะ คุณผู้ชมเมื่อกี้รถมันขวางทางเพิ่นนะคะ เจ้าของหน้าเพิ่นค่ะ คุณผู้ชมมองจินตนาเก็บบรรยากาศ แล้วก็สามตัวค่ะหกศูนย์เจ็ด ศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดหกค่ะ คุณผู้ชมสามตัวนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชมถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ คุณผู้ชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ อันนี้ของเซียนหนองหานเนาะ ค่ะ คุณผู้ชม เอามาดิเดี๋ยวหน้ากะ ขอบรรยากาศทางนี้จักหน่อยนะคะ คุณผู้ชมโอ้ยสะอ่อนเพิ่นค่ะ เบื้องน้ำเพิ่นด้วยค่ะ คุณผู้ชม หม่องเพิ่นอันนั่นน้ำเลี้ยงได้ตลอดเลยค่ะหม้องนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ พุ่นน่ะค่ะ มีแต่หม้องงามๆเพิ่นถมดินใหม่แหมค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ ก็บ่ไกลพร้อมเนาะเพิ่นก็ว่า บ่ไกลจากเพิ่นบ้านเพิ่นบ่ไกลว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศต่อเนาะค่ะเนาะบรรยากาศดีขนาดนี้ค่ะ โอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดซอยกันสองคนผัวเมียเพิ่นนะคะจะเป็นสะออน การทำมาหากินของเพิ่นค่ะคุณผู้ชมแสดงว่าเพิ่นต้องเฮ็ดบ้านเด้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอยู่นี่เพิ่นถมไว้นี่ เนี่ยเพิ่นถมใหม่ๆอยู่ค่ะ ถมแล้วเพิ่นก็อันนั่นดินขึ้นแต่ว่าบ่ใหม่นะคะคุณผู้ชมอาจจะปลูกอะไรสักอย่าง อยู่นี่เพราะว่าดินเพิ่นแน่นแล้วไหมคะ เพิ่นเพิ่นนั่นไถพรวนขึ้นไหมคะ โอ้ยบรรยากาศงาม ใจดีหลายค่ะคุณผู้ชมบ่รู้จักเพิ่นดอกค่ะเพิ่นเข้ามาเพิ่นเลยว่า พืชผักอยู่นี่ ผักชีผักหอม อยากได้เก็บเอาโลดเด้อว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมโอ้ยเนาะน้ำใจคนไทยเนาะค่ะเนาะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ เก็บเมือกินนำแหน่เด้อคันมีถุงก็เก็บใส่ถุงโลดว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม อันเพิ่นปลูกไว้บ่หลายค่ะอันนี้เพิ่นปลูกบักเขือเครือค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ปลูกไว้ในไร่นาหนึ่งเนาะนี่ไร่นาหนึ่ง ค่ะ โอ้ยอยากมีที่คือเพิ่นนี่ให้ค่ะคุณผู้ชมมีหนทางลงมาฮอด อันนี้เลย ลดหมองดินจักหน่อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเพิ่นว่า ปลูกไว้เนี่ยผักชีผักหยังเนี่ยอยากได้ก็เก็บเอาโลดเด้อว่าซั่นค่ะ บ่มีแนวเฮ็ดกินเนาะค่ะคุณผู้ชม <laughs> บ่ฮู้สิไปเฮ็ดหยังกิน โอ้ขอบคุณน้ำใจเพิ่นหลายๆค่ะเฮ็ดไว้นะคะเพิ่นปลูกไว้สะออน เอาขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะจินตนาก็เก็บบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นบรรยากาศดีๆณที่แห่งนี้นะคะจินตนาก็ขออนุญาตเอ่อเพิ่นแล้วก็เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะมาอยู่นี่เพิ่นกับเจ้าของหน้าเพิ่นกลับไปแล้วค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ยังเก็บบรรยากาศอยู่ เอาขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจกับช่องจินตนา Channel นะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะจินตนาขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะสุขภาพดีแข็งแรงมีเงินมีทองใช้อย่าขาดมือนะคะไหลมาเรื่อยๆคืออ่าไหลเข้ามาคือแม่น้ำสายใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะอย่างเช่นน้ำเจ้าพระยาอย่าได้แห้งได้เหือดค่ะให้มีกินมีใส่อยู่แบบนั้นตลอดเนาะค่ะเต็มปิ่มอยู่ตลอดค่ะคุณผู้ชมให้สุขภาพดีด้วยโชคดีทุกท่านให้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองห้าหกแปดนี้นะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ